กล้ำกลายพวกเรา
ชาวเทศบาลตำบลแสนสุข ร่วมทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประจำปี 2569 เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว ที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายอุดมศักดิ์นวลสิริ นายอำเภอวารินชำราบ พร้อมด้วยนายทรงกรดไกรกังวาน นายกเทศมนตรีตำบลแสนสุข หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลแสนสุข พ่อค้าประชาชนชาวตำบลแสนสุข และชาวอำเภอวารินชำราบ ร่วมทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี 2569 ซึ่งวันขึ้นปีใหม่ถือเป็นวันสำคัญ เป็นการเปลี่ยนแปลงของปีพุทธศักราช ถือเป็นการเริ่มต้นการทำงานในปีต่อไป รวมถึงเป็นวันที่บรรดาญาติพี่น้องเพื่อนฝูง จะได้มีโอกาสพบปะกัน มีการอวยพรปีใหม่ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล และมีการรวมกลุ่มกันจัดกิจกรรมนันทนาการเพื่อเฉลิมฉลองรับวันขึ้นปีใหม่ รวมถึงมีการเริ่มต้นวันปีใหม่ด้วยการทำบุญตักบาตรเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว เทศบาลตำบลแสนสุขได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการสืบสานส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้คงอยู่คู่ท้องถิ่นสืบไป จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประจำปี 2569 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล พนักงานจ้าง นักเรียนนักศึกษาพ่อค้าประชาชน ได้มีการพบปะสังสรรค์ มีการอวยพรปีใหม่ให้แก่กัน และได้รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมทำบุญตักบาตรเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ในการเริ่มต้นวันปีใหม่ แก่ชีวิตตนเองและครอบครัว ส่งเสริมการมีส่วนร่วมระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ในการร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ให้คงอยู่คู่ท้องถิ่นสืบไป เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลแสนสุข ได้ร่วมกันทำกิจกรรมอันเป็นการสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน
ถึงพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ ได้มาบันทึกภาพบริเวณด้านหน้าเวทีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ท่าน นักเรียน